ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มโหฬารตระการตาแห่งปี
បងនៅប្រាក់ខនចៃចាអើយចាអើយអើងអើយចាអើងអើយនៅស្រង់តលុង
อำเภอประโคนชัย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน และพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอประโคนชัย ขอเชิญเที่ยวงาน เทศกาลข้าวมะลิหอม ปลาจ่อมกุ้ง ชมทุ่งนกประโคนชัย ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 3 วัน 3 คืน ในงานท่านจะได้ชมการแสดงดนตรี ศิลปวัฒนธรรม ร้านมัจฉาพาโชค และคาราวานสินค้ามากมายณบริเวณสนามหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์สุดประทับใจ 30 ธันวาคม เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา ขบวนรถข้าวทั้ง 16 ตำบล พร้อมกันณบริเวณ หน้าโรงเรียนสอนทิพย์วิจิตรปัญญา ตื่นตาตื่นใจกับขบวนแห่รถข้าวมะลิหอม ยิ่งใหญ่ เวลา 8 นาฬิกา 15 นาทีเป็นต้นไป เคลื่อนขบวนแห่รถข้าวมะลิหอม เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที พิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ชมการประกวดส้มตำลีลา การเดินแบบผ้าไทยการกุศล ภาคบ่าย เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีชมการประกวดนางแบบรีไซเคิล เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีพิธีมอบรางวัลขบวนแห่ข้าวมะลิหอมทั้ง 16 ตำบล และการเดินแบบผ้าไทยการกุศล ชมการแสดงวงโปงลางเพชรพลานชัย วันที่ 31 ธันวาคม เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเปิดร้านมัจฉากาชาดเวลา 9 นาฬิกาพิธีสู่ขวัญข้าว ภาคบ่ายและภาคกลางคืน 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การประกวดขวัญใจชุมชน การประกวดธิดาข้าวมะลิหอม วันที่ 1 มกราคม 2567 เถลิงศักราชใหม่ เวลา 9 นาฬิกา ชมการประกวดการออกกำลังกายประกอบดนตรีเพื่อสุขภาพ แอโรบิก บาสโลบ รำวง รำไทย สนุกสุดใจ ภาคกลางคืน ชมการประกวดนางฟ้าจำแลง การออกสลากกาชาดการกุศล ของกิ่งกาชาดอำเภอประโคนชัย การแสดงคาบาเร่โชว์ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย อย่าพลาด วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 เที่ยวงานเทศกาลข้าวมะลิหอม ปลาจ่อมกุ้ง ชมทุ่งนกประโคนชัย ณ บริเวณ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ งานนี้ต้องไปให้ได้
បងនៅប្រាក់កូនចៃចាអើយចាអើយអើងអើយចាអើងអើយនៅស្រង់តលុងបងធ្វើปลาจอมกุ้งจะងាញ់ណាស់จะบอกให้เชอะเชอะ ชะ នាង បង្កើតកូនភាសាស្រុកទ្លុង រ เรือ ច្រើនណាស់ នឹមគ្នាធ្វើស៊ីរស់ស៊ី ឲ្យវាចម្រើនរុងរឿងតទៅមុខ។